สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสาคูไส้หมูกันค่ะ เราจะต้องมีน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ ยายจะเอากระเทียม1กำมือเลยค่ะ เอามาตำให้แหลกค่ะ ใส่น้ำมันในกระทะค่ะ แล้วเอากระเทียมลงเจียวให้เหลืองสวยค่ะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ ไม่ต้องเหลืองมากเพราะเขายังจะร้อนต่อไปได้อีกเนาะ แล้วนำไปกรองค่ะ แล้วก็จะมี3เกลอค่ะ ยายจะใช้กระเทียม3กลีบใหญ่ๆค่ะ รากผักชีสัก3-4ราก แล้วก็พริกไทย1ช้อนชาค่ะ เอาไปตำเนาะ ในส่วนของไส้นะคะ ก็จะมีหอมหัวใหญ่1หัวค่ะ เอามาสับเนาะ แล้วก็หมูสับ300กรัมค่ะ หัวไชโป๊สับ100กรัม น้ำตาลปี๊บ200กรัมค่ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ถั่วลิสงเอามาบุบค่ะ150กรัม ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวในกระทะค่ะ สัก3ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่3เกลอลงผัดให้หอมค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงผัดให้มีสีใสค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็ใส่หมูสับลงไปจ้า ตามด้วยหัวไชโป๊และน้ำตาลปี๊บค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ สุดท้ายใส่ถั่วลิสงบุบลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางในการผัดค่ะ ก็จะผัดไปเรื่อยๆจนไส้เริ่มเหนียวค่ะ แล้วก็ปิดไฟทิ้งไว้ให้เย็นเนาะ พอไส้เย็นสนิทแล้วเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ ขนาดของไส้ก็ประมาณ1ช้อนชาค่ะ ในส่วนของสาคูนะคะ เราจะใช้สาคู200กรัมค่ะ เอามาร่อนให้ฝุ่นออกให้หมดค่ะ แล้วก็นำไปแช่น้ำ15นาทีค่ะ เทน้ำทิ้งค่ะ แล้วก็นวดเล็กน้อยพอที่จะปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ ขนาดของสาคูก็จะเอาใหญ่กว่าไส้นิดนึงค่ะ ยายจะคลึงสาคูให้เป็นวงรีค่ะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไปแล้วก็ห่อให้มิดเนาะ คลึงอีกทีให้เนียนค่ะ ใส่น้ำในซึ้งค่ะ ยกขึ้นตั้งไฟค่ะ ยายจะใช้ใบตองในการรองนึ่งสาคูค่ะ จะฉีกเป็นแผ่นๆแบบนี้แล้ววางห่างๆกันค่ะ เพื่อที่ไอน้ำจะขึ้นมาตามรูได้เนาะ แล้วก็ทาใบตองด้วยน้ำมันค่ะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ แล้ววางสาคูลงนึ่งค่ะ วางให้ห่างๆกันนิดนึง ใช้ไฟกลางในการนึ่งค่ะ ประมาณ 5 นาทีหรือจนกว่าสาคูจะใสค่ะ ตอนนี้สาคูของเราก็สุกแล้วค่ะ ใช้แปรงจุ่มน้ำมันกระเทียมเจียวมาทาสาคูให้ทั่วเลยค่ะ เขาจะได้ไม่ติดกันเนาะ แล้วก็ตักออกจัดเสิร์ฟเลยค่ะ เสิร์ฟพร้อมผักกาดหอมแล้วก็พริกสดค่ะ โรยข้างบนด้วยกระเทียมเจียวจ้า ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ